สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงหัวหินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับจามา on Tour นะครับ ก็ถึงที่มาราเกชนะครับหัวหินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศกำลังวุ่นวายมากเลยครับในห้องพักนะครับก็มีน้องๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับก็กำลังเขาเรียกว่ายุ่งกับเรื่องของทานกันนะครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกน้องๆกันแต่ละคนกันนะครับว่ามาถึงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับกับกับทริปของจามา on Tour นะครับ นะครับ นะครับโอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับ
จามาครับผม
นะครับอ่านะครับน้องดิวเป็นไงบ้างครับ
ครับผมเอ่อสวยดีครับ
นะครับโอเค
สวยมากเลย
น้องๆเป็นไงครับ
โรงแรมสวยทะเลใสมากครับผม
นะครับนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะมานะครับเรามา on tour กันนะครับมาพักผ่อนนะครับมาชิลๆกันที่มาราเกชนะครับอ่ามาเจออีกท่านหนึ่งโอ้โหกำลังมุมส่วนตัวเลยนะครับ นะครับ
สวัสดีครับติ๊กครับบรรยากาศสวยมากแล้วก็ทะเลสวยนะครับ ภาพโดยรวมสุดยอดครับจะมาพามาทริปสุดยอดมากครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับอันนี้บรรยากาศภายในห้องพักกันนะครับบรรยากาศภายในห้องพักกันนะครับแล้วนี่กำลังวุ่นวายเลยนะครับกำลังวุ่นวายเลยเดี๋ยวมาถามความประทับใจของน้องๆแต่ละคนนะครับอ่ะมาเจอกันพอดีเลยหน้ากล้องนะครับนี่ตากล้องของเราในทีมนะครับน้องเอเป็นไงบ้างครับน้องเอมาถึงมาเกสแล้วนะครับ
ก็ บรรยากาศดีมากครับสถานที่สวยมากเลย
นะครับโอเคนะครับแล้วก็ อ่ะโอ้โหนี่กำลังวุ่นวายเลยครับนะครับเรื่องของกินกันนะครับ นี่ครับอีกท่านหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณจ๊อบ
โอ้ยวันนี้อาหารเยอะมากเลยทุกคนตื่นเต้นกับที่พักมากเลยครับ
นะครับ
สวยครับวันนี้สวยเดี๋ยวลงไปดูทะเลติดกับทะเลแล้วแล้วดูอาหารครับนี่เพียบเลย เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมีปาร์ตี้ซีฟู้ดครับตอนเย็น
โอ้โหนะครับ
ครับสาวๆเต็มหมดเลย
นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาถามความประทับใจของแต่ละคนกันนะครับท่านต่อไปนะครับอ่านี่เลยครับเขาเรียกผู้ช่วยนะครับผู้ช่วย
นี่เลยประทับใจของอันนี้อร่อยมาก
นะครับนะครับ
แม่ครัวคนนี้ค่ะคนนี้คนนี้นี่
นี่นะครับ อันนี้คือโต๊ะโผแม่งานนะครับแม่งานของเรานะครับเป็นไงบ้างครับคุณจูนครับสำหรับทริปจะมา on tour ในครั้งนี้ครับเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะคะ เห็นทีมงาน happy อะเราก็ happy ไม่มีความเหนื่อยเลย อยากขุนกันให้เป็นแบบว่า กลับไปนี่คือแบบว่าน้ำหนักนี่ขึ้นกันเป็นกิโลกิโลกันไปเลยนะคะถ้าอยากจะขายดีต้องกินอะไรนะ
ไฮโอพัทหน้าใสต้องจามาเซรั่ม
นะครับ
กินแล้วผอมแล้วอะไรคะ
อ่าอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เขาเรียกว่า เน็ตไอดอลเลยนะครับนะครับใน Facebook ของเรานะครับน้องส้มโอนะครับก็วันนี้ก็ให้เกียรติมาด้วยนะครับกับจะมา on tour ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาถามน้องส้มโอนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างกับทริปนี้นะครับ
โหแบบว่าฟินมากเลยอะค่ะแบบว่าโอ้โหล้านลาสุดๆเลยอะทั้งของกินทั้งที่พักสุดๆค่ะเยี่ยมมากต้องขอบคุณพี่ๆจามาทุกคนนะคะที่พามาเที่ยวแบบนี้
ได้ครับนะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเช่นกันนะครับนะครับยังมีอีกนะครับเรายังไม่หมดนะยังมีอีกนะครับนี่เลยนะครับโอ้โหนี่ยิงตรงมานะครับจากเชียงรายด้วยนะครับ
ที่เชียงราย
จากพีที่เชียงรายนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาถามชื่อกันคุณแม่ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวดูก็โดนล้อชื่อแม่ดิ
อ้าวนะใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวให้ผู้ช่วยแล้วกันนะครับนะ
ค่ะ
manager อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือน้องขิมนะครับเดี๋ยวถามน้องขิมดูว่าเป็นยังไงบ้างกับทริปนี้นะครับน้องขิม
ค่ะ ค่ะ ทริปนี้เหรอคะ สนุกมากเลยค่ะ นี่ทันยังไม่ทำอะไรกันเลยวุ่นวายมากแต่เราวุ่นวายไปด้วยความสนุกค่ะ อยากเชิญให้ทุกคนเข้ามาอยู่ครอบครัวจามากับเรานะคะ หน้าใสต้องใช้จามา กินอะไรแล้วผอมคะเจ๊ ไคโอค่ะ ไคโอพลัสนะคะ เดี๋ยวหนึ่งเดือนเราเจอกันค่ะ
โอเคนะครับ โอ้โหนะครับสองตัวนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ไม่ได้เลยนี่หนุ่มร้อนแรงนะครับนะครับ หนุ่มร้อนแรงมากๆเลย คุณฤทธิ์นะครับ ก็เดี๋ยวมาถามคุณฤทธิ์กันดูว่าเป็นยังไงบ้างครับกับจามาออนทัวร์ในครั้งนี้ครับ
สุดยอดเลยครับ อ่ารอบหน้าผมจะทำอ่าทำหลายๆขวดเพื่อเพื่อไม่พลาดทริปหน้าครับผม
โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในทริปต่อไปนะครับทริปญี่ปุ่นนะครับโอเคญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเย็นๆนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นเนี้ยเราก็จะมานะครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการที่เอ่อเขาเรียกว่าไปริมหาดนะครับ ไปริมหาดไปซีฟู้ดกันนะครับ ไปปาร์ตี้กันนะครับนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย